นี่คือ My Hair Club Podcast แหล่งรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นผม โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเส้นผมเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องกับ My Hair Club เรื่องของผม เรื่องของคุณ สวัสดีครับ ผมป๊อบอาจิรงค์เดชไกรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทิติวัฒน์ วีระโรจน์ราชกุลครับ
สวัสดีค่ะ หมอตุ่นแพทย์หญิงวลิศลารุทรวณิชค่ะ
My Hair Club Podcast ของเราในวันนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสำหรับคนที่อายุเริ่มเยอะขึ้นเริ่มสงสัยเลยครับ ผมหงอกแก้ไม่ได้จริงหรือ
อ๋อ จริงๆผมหงอกเนี่ยในคนอายุน้อยก็เจอ ในคนอายุน้อยก็เจอเหมือนกัน
ผมหงอกเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
คือต้องบอกก่อนว่าผมคนเราเองเนี่ยมันมีองค์ประกอบก็คือเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างเส้นผม
ครับ
ขณะเดียวกันมันก็จะมีเซลล์เม็ดสีที่อยู่ข้างๆที่คอยส่ง ตัวเม็ดสีเข้าไปในบริเวณ เส้นผมของเรานะครับ
ครับ
มันแยกกันอยู่เหมือนกันแต่จริงๆมันอยู่ร่วมกันอ่ะเป็นการทำงานร่วมกันแต่นี่คนที่ผมหงอกก็คือ ตัวเซลล์เม็ดสีมันช็อกหรือมันไม่ทำงานหรือมันตายไป
ครับ
นะครับอันนั้นก็ทำให้ เส้นผมของเราเนี่ยกลายเป็นสีขาว นะครับ ซึ่ง ในภาวะที่เซลล์เม็ดสีมันไม่ทำงานเนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัยนะปัจจัยที่หนึ่งก็คือเช่นมีอะไรก็ตามไปทำอันตรายเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสารเคมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิต้านทานหรือการติดเชื้อหรืออะไรก็ตามแล้วทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ย
ครับ
มันหยุดทำงานหรือมันตายไปนั้นผมตัวนั้นก็จะกลายเป็นสีขาวเช่น เราอาจจะเคยเห็นว่า เคยดูเรื่องของไอ้ 101 Dalmatian ใช่ไหม
ครับ
ที่ตัวเอกที่เป็นผู้หญิงที่ผมจะเป็นปอยสีขาว หรือว่าในเรื่องถ้าเราเป็นคนดูเรื่องของนิยายการลองภายในนางพญาผมขาว
ครับ
คล้ายๆอย่างนั้นคืออยู่ๆผมดำแล้วก็เป็นผมขาวคือมันมีคนอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างก็คือว่า มันมีอะไรก็ตามที่ไปทำให้เซลล์เม็ดสีมันช็อกหรือไม่ทำงานก็จะกลายเป็นผมขาวขึ้นมาเช่น บางคนมีเรื่องของภูมิต้านทานไปจับกับตรงบริเวณนั้นผมในบางคนถ้าจับรุนแรงผมก็ร่วงแต่ในบางคนมันแค่ทำให้เป็นลักษณะของผมขาวอันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งมันสามารถจะทำให้มันกลับมาเป็นผมดำได้ถ้าภาวะนี้มันหายไป
แสดงว่ายังแก้ได้อยู่
ในบางคน
ในบางคนแต่ว่าเราจะต้องไปตรวจอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ในบางคนในบางกรณี ในบางกรณีเท่านั้นนะครับในบางกรณีแต่ว่าที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเป็นเรื่องของภาวะเรียก aging process ที่ทำให้เม็ดสีมัน หยุดทำงาน
ครับ
หรือทำงานน้อยลง แต่ว่ามันถามว่ามันเคยเจอไหมมันเคยเจอแต่ว่ามันเป็นข้อยกเว้นนะต้องถามหมอตุ่นว่ามันเจอก็เป็นข้อยกเว้น
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เจอเด็กๆผมหงอกเยอะนะคะ
ถ้าเพราะ
อืม
30นะผมหงอก
คืออย่างที่ผมบอกตอนแรกเพราะเวลาคนเราผมเริ่มหงอกอ่ะคนจะเริ่มแซวว่าอุ้ยแก่แล้วสิถึงมีผมหงอกแต่ว่าพอคุณหมอบอกว่าตอนนี้เริ่มเห็นเด็กๆใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ที่คุณหมอเคยเจอนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
30เนาะเดี๋ยวนี้เยอะแยะเลยใช
30ก็มีผมเคยเจ่อเด็กวัยรุ่นก็มี
ที่ผมหงอกเยอะ
แล้วก็เคยเจอใช่
ใช่บางคนก็บอกหงอกมาตั้งแต่มปลายอะไรเงี้ยก็เจอ
ครับ
พวกนี้เป็นข้อยกเว้นในบางคนที่เกิดภาวะที่เซลล์เม็ดสีเขาไม่ทำงาน
อืม
ครับ
เราไปแก้ตรงนั้นได้ไหมครับคุณหมอถ้าเกิดเราไปตรวจ
ถ้ามันเป็นคือสาเหตุมันเป็นสิ่งที่แก้ได้เราก็แก้ได้
แก้ด้วยวิธีไหนครับแล้วเราต้องไปตรวจทางไหน
สมมติว่าในคนอายุน้อยและบังเอิญมีผมหงอกเป็นหย่อม
ครับ
พวกนี้เราสงสัยไว้ก่อนว่าโอเคมันอาจจะเกิดภาวะผิดปกติอะไรบางอย่างตรงนั้นนะครับ ในบางคนอาจจะต้องถึงขนาดทำเรื่องของการตรวจชิ้นเนื้อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็แก้ไขตามสาเหตุ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นถ้าคนที่เป็นเรื่องของภาวะ ตัวภูมิต้านทานที่มันไปทำลายแล้วก็ให้ยาที่ไปช่วยลดเรื่องของการทำลายรักตัวเซลล์บริเวณนั้นก็อาจจะช่วยได้
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ มันเป็นเรื่องของ aging process หรือว่าเป็นกรณีที่เรื่องของความเสื่อมของตัวเซลล์เม็ดสีนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นอันตรายไหมครับถ้าเราไม่รักษาแล้ว
ในถ้าเป็นเรื่องของตัวภูมิต้านทานทำลายรากผมเองเนี่ยก็เราก็จะเห็นผมร่วงเป็นหย่อมๆแต่ต้องกลับไปดูอีกว่ามันเป็นมาจากอะไร
ครับ
คือภูมิต้านทานที่อยู่ๆขึ้นมาทำลายตัวของเราเองเนี่ยเราก็ต้องหาแล้วว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวนู้นตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องกลับไปหาอยู่เหมือนกัน
แล้วกรรมพันธุ์มีผลไหมครับ
กรรมพันธุ์กับเรื่องของผมขาวเท่าที่เราทราบเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับมีบ้าง
เพราะว่าผมเคยเจอบางคนอายุ60แล้วแต่ผมดำ
อืม
ทั้งหัวเลย
ใช่
ใช่ใช่
กรรมพันธุ์ดี
อืมเออ
อันนั้นคือดีมากใช่ไหม
<chuckles>
มันมีบางทฤษฎีที่พูดเรื่องของอาหารด้วยมั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ส่งผลไหมครับอาหารคุณหมอ
ตัวอาหารประเภท copper ใช่ไหม
Copper B12 นี่ก็เคย
ก็ ใช่
มี paper เหมือนกันว่าบางคนที่ขาดวิตามิน B12 แล้วก็จะมี ผมเป็นสีเทาอาจจะยังไม่ถึงกับหงอก
ครับ
ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีเรื่อง genetic กรรมพันธุ์เรื่องเชื้อชาติเนาะเพราะบางคนเนี่ยฝรั่งเนี้ยเนาะผมเขาก็เป็นสีอย่างนั้นอยู่แล้วพอเขาจะทำวิจัยอะไรมันก็คงมาใช้กับเรา
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่ใช่มันคนละแบบกันแล้วก็ลักษณะเส้นผมที่มันแตกต่างกัน
ยากในเอเชียผมมันคนละสีกัน
เพราะว่า
หลายอย่าง
หลังๆผมเคยเริ่มเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะเริ่มมียารักษา รักษาได้จริงไหมครับ รักษาด้วยยาหรือปัจจัยภายนอกอะครับคุณหมอ
จริงๆอย่างที่เราเห็นโฆษณาก็คือใช้พวกเซรั่มแชมพูผมว่ามันไม่ค่อย
ใช่ครับ
มันคือจริงๆอะเซรั่มเองเนี่ย โดยปกติเอง เขาก็จะอ้างเรื่องของสมุนไพร
ครับ
บางอย่างนะครับเรื่องของสมุนไพรบางอย่างแต่เราต้องเข้าใจวิธีการผลิตของยาในกลุ่มพวกนี้ก็คือว่ายาถ้าจะได้ผลคือมันต้องพาเอายาเนี่ยเข้าไปหาเซลล์ ให้ได้ก่อนถ้าเซรั่มที่กระบวนการผลิตใช้เขาเรียกพาหะในการพายาไม่ดีมันก็เข้าไปไม่ได้นะที่ไหนที่สองก็คือเหมือนที่บอก มันอยู่ที่สาเหตุ เรารักษาสาเหตุเปล่าเพราะว่าคงไม่มียาครอบจักรวาล
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้เซรั่มอะไรพวกนี้แล้วก็เคลมว่าทำให้ผมขาวกลับไปเป็นผมดำจริงๆมันผิดกฎหมายนะในการโฆษณา
อืม
จริงๆ
แบบชวนเชื่ออย่างงี้ใช่ไหมครับ
ชวนเชื่อใช่มันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำได้สักคนหนึ่งแต่อีก100คนมันทำไม่ได้นี่คือผิดแหละ
เพราะว่าหลักๆก็อยู่ที่สาเหตุต้นเหตุก่อนว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่ครับก็ต้องไปดูว่าเป็นเพราะอะไร
อื
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นเยอะมากเลยนะที่เป็นเซรั่มใสอะไรเงี้ยครับ
เออใช่ใช่ใช่
เพราะตัวผมเองก็เป็นปัญหาครับ
อ่าฮะ
ผม30นี่ผมขาวทั้ง
มีหงอกแล้วใช่ไหมอา
มีแล้วครับแต่ว่าผม
อ่า
ดี
แก้โดยการย้อมครับ <laughs>
อ่าใช่ <laughs> ใช่แต่ก็แปลกคือในคน ที่ รับข่าวสารเนี่ยบางทีเขาก็บอกนี่ไงในรูปที่มันเป็นบอกอะไรไม่สงสัยเลยว่ารูปเขาย้อมมาแล้ว
ใช่ครับ
อา
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เทคนิคการ retouch เดี๋ยวนี้ครับโอ้โห
มันหลายอย่างเนี่ยเราต้องระวังใช่ครับบางทีก็ต้องระวังแล้วก็เมื่อไหร่ที่มันเป็นผมขาวซึ่งมันผิดปกติจริงๆเนี่ยควรจะไปหาคุณหมอ
สุดยอดครับ ถ้าผิดเกินหมายความว่าอาจจะตั้งแต่ม
ผมขาวเป็นหย่อมๆตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ยอาจจะลองไปตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อาใช่เพราะผมเคยเห็นครับช่วงเด็กๆมัธยมอะไรเงี้ยมีบางคนแบบขาวทั้งหัวอะไรเงี้ยเพราะแล้วบางคนเขาเลยพูดว่าแพ้ผมคำว่าแพ้ผมผมก็
ใช่ใช่ ได้ละ
คือยังไงครับคำว่าแพ้ผม
จริงๆจริงๆเป็นคำที่ผู้ใหญ่เขาเรียกถูกเหมือนกันนะก็คือเป็นเรื่องของภูมิ
ภูมิ <chuckles>
อ๋อ
อืม
แต่เขาเรียกกันง่าย
เขาเรียกกันง่ายๆว่าแพ้ผม
อา
ๆแพ้ผมอย่างนี้ที่คุณหมอบอกมาตอนแรกถ้าเกิดเราจะป้องกันเรามีวิธีการป้องกันไหมครับว่าเราไม่อยากให้ผมหงอกก่อนวัยอันควรหรือหงอกให้ช้าลงเคมีส่งผล
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ในทางการแพทย์เราบอกว่าเขาเรียก
อืม
unpredictable
อืม
มันบอกไม่ได้จริงยกเว้นอยู่ขาดสารอาหารอย่างรุนแรงบางประเภทอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
ครับ
ไม่ค่อยเจอในคนไทยมีอย่างพวก copper ซึ่งเป็นทองแดงเราเจอในเนื้อสัตว์เจออะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วคนไทยก็ ผมว่าในบ้านเราเองเนี่ยไม่ค่อยมีใครขาด
อืมใช่
ไม่ค่อยมีใครมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของการป้องกันจริงๆคือ มันเป็น มันก็บอกยากนะป้องกันไม่ให้แก่ก็ไม่ได้
<laughs> เราไปหยุดอายุไม่ได้
<laughs> นะ
แต่บางคนมันก็มีสัมพันธ์กับความเครียดเลยเคยได้ยินไหมคนไข้ชอบมาเล่า
เออ เออใช่
ครับ
เครียดปุ๊บขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
นางพญาผมขาว
ใช่แบบโอ้โหคนนี้เครียดหนักแน่เลยแบบเหมือนเด็กบางคนที่เรียนเก่งๆอ่ะผมจะขาวอะไรเงี้ย
เออ อา อา อา
ผมเหมือนกันเนี่ยช่วงนี้เครียด
ไม่มีสักเส้นเลย
<laughs> โอ้แต่ว่าไม่เครียดเลยนะคุณหมอ
<laughs> ไม่เก่ง <chuckles>
ขึ้นมาหมดเลยเครียด
และอย่างนี้ถ้าสมมติอย่างนั้นแล้วจริงๆบางคนถ้าเกิดเขามาเยอะแล้วอะครับมันพอจะมีวิธีแก้หรือว่าป้องกันยังไงได้บ้างไหมครับ
คือมีคนเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
เคยบอกว่า คนผมขาวดีนะผมไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ผมไม่รู้จริงว่านะ
อืม
มีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยพูดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเราก็
ครับ
มันก็ไม่ได้มีรายงานชัดเจนแต่ว่ามันเคยมี paper บอกว่า คนที่มีภาวะผมหงอกเนี่ยขนาดเส้นผมมันเส้นใหญ่กว่า คนที่ ผมสีปกติแปลกไหมมันก็แปลกเหมือนกันนะเคยมี
มัน อ๋อ
paper ที่มันพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแต่เราไม่รู้จริงๆหรอกว่ามันยืนยันว่า มันดีหรือไม่ดีนะครับ
แต่มันก็อาจจะมีกรณีเพราะว่าผมมานั่งนึกดูคุณป้าผมเองคุณป้าเป็นคนแบบผมขาวทั้งหัวเลยแต่ว่าตอนนี้ผมยัง
เต็มอยู่
เยอะมากใช่
มีคนพูดอย่างนี้มีคนเคยให้ข้อสังเกตแบบนี้เหมือนกันแต่เราก็เห็นคนผมขาวที่ไม่มีผมเหมือนกัน
ก็มี
<laughs> ใช่ไหมแล้วคนผมดำที่ผมเต็มศีรษะเหมือนกันใช่ดังนั้นบางทีมันบอกยากครับ
<laughs> ก็มี ฮะ ครับ
ก็บอกยาก
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเขาอยากจะไปย้อมมาคุณหมอสมมติผม
ย้อมได้แต่ว่าเราหาอะไรก็ตามที่มันไม่รุนแรง
คือไม่เน้นในเรื่องของเคมีใช่ไหมครับ
ใช่ จริงๆตัวที่ดีที่สุดเนี่ยที่เขาแนะนำก็คือเฮนน่าเนาะ
เห็นนะอ๋อครับ
เฮนน่าเป็นสารธรรมชาติแต่ปัญหาคือมันเปลี่ยนสี
อืม
มันจะกลายเป็นสี
แล้วมันก็ติดหนังหัวด้วยครับผมเคยลองเลย
มันกลายเป็นสี เราบอกเฮนน่าเนี่ยมันเป็นของธรรมชาติมันไม่ค่อยทำอันตรายเท่าไหร่
<laughs> ครับ
แต่ปัญหาคือหนึ่งมันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงได้
อ๋อบางทีตอนแรกเราย้อมอาจจะดำอยู่
ใช่และสีมันเปลี่ยนเขาก็เลยไม่ค่อยมีใครใช้ตอนหลังก็เลยพยายามมีคนที่กรอกสีผมใช้พวก สารกัดสี
ครับ
อันนั้นก็อาจจะรุนแรงเกินไปนะครับ
แล้วอย่างนี้คนทำสีผมเยอะๆส่งผลไหมครับต่อเนื่องมาเลยบางคนที่
ส่งผล
สมมติเราขาวปุ๊บเราไปกัดให้แดงหรือทองอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ส่งผลครับโดยส่วนใหญ่ก็ทำให้เกิดเรื่องของอันตรายต่อหนังศีรษะบริเวณนั้น
ครับ
แล้วก็ทางศีรษะมันอักเสบมากๆก็รากผมเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
บางทีมันก็อาจจะเป็นสองมุมเลยนะถ้าเกิดเราผมขาวเราไม่ไปทำลายมากแต่ผมเราอาจจะหนา
อืม อืม
ผมขาวเสร็จร่วงต่อ
อืม
ครับโอ้ครบทุกปัญหาเลยทีนี้
<laughs> ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าจะแก้ทางไหนกันดี
ฮะ
งั้นสุดท้ายนี้ให้คุณหมอข้อสรุปเลยครับว่าผมงอกเนี่ยแก้ไม่ได้จริงหรือครับ
ขึ้นกับสาเหตุครับสาเหตุที่ เป็นสาเหตุที่แก้ได้เช่นในเรื่องของ โรคบางชนิด
ครับ
นะครับเช่นโรคที่เป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน พวกนี้อาจจะแก้ปัญหาได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ เขาเรียก การเสื่อม ของเซลล์เม็ดสีเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ยังไม่มีวิธีชัดเจนที่จะช่วยให้มันกลับมาดีได้อาจจะมีบางประเภทเท่านั้นเองแต่ว่า
ครับ
โดยทั่วไปโดยสรุปหลักๆแล้วก็ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังเป็นสิ่งที่สามารถแก้ได้ถ้าเป็นบางสาเหตุจริงๆแต่สิ่งที่คุณหมอบอกเลยว่าเรื่องยาต่างๆเซรั่มต่างๆที่เราเห็นตามโฆษณาเนี่ย
ใช่ ส่วนใหญ่
ไม่ได้ นะครับก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับนี่นะครับคือเรื่องราวครับเกี่ยวกับเส้นผมนะครับเรื่องของผมเรื่องของคุณ
ใช่ ครับ
My Hair Club ครับ